ลมแรงมากครับวันนี้ เหมือนพายุจะเข้านี่ฮะนั่งงอคอหักครับพี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะเป็นฝายเก็บน้ำ ไปแล้วฮะ อุ้ย นี่ครับหมายเดียวเลยครับ กับหมายเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับตอนนี้น้ำมันแห้งนะก็เลย ปลามรวมอยู่อย่างนี้ฮะ นี่ครับหน้างอคอหักตาเพชร ใช้งานได้ผลจริงกับหมายธรรมชาติครับผม หมายคลองลอกใหม่ๆครับโล่งๆแบบนี้ หน้างอคอหักตาเพชรครับ นี่ครับโดนนะ หน้างอคอหักตาเพชร นี่ฮะหมายโล่งๆแบบนี้คลองลอกใหม่ๆฮะนี่ฮะตีไปกอมันจะช้าครับ หน้างอคอหักตาเพชรครับสุดยอดมากครับผม ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วฮะ คลองเป็นคลองยาวครับเปลี่ยนมุมยากมาก นี่ฮะหน้างอคอหักตาเพชรเลือดยังเลอะ กระดีอยู่เลยสีเหลืองครับสีเหลือง ลองตีดูครับ ปลาขึ้น กัดอีกแล้ว โอ้โหไม้ต่อไม้เลยครับ หมายนี้หมายเดียวเลย นี่ฮะกัดสีเหลืองครับ นี่กัดดีจริงๆครับลองหาซื้อมาใช้ดูครับหน้างอคอหักตาเพชรนะครับ นี่ครับ สีเหลืองสีเหลืองวันนี้สุดยอดมากครับผม